ไล่ฆ่าไปหกเลยงั้นหรือ
นี่ไงนี่ไงหัวสลิงมา
ไล่ลูกสลิงมา
ซิปไลน์ โอ้ย
ก่อแตกตัวหนึ่ง
มาโดดลงมาโดดลงมาโดดลง
จะน็อกตัว
น็อกตรงไอ้รับตัวที่อันติชิบหายละ พี่รับตัวที่อันติ
ปาระเบิดปาระเบิด
เดโวไอเชี่ยมองไม่เห็น ปล่อยตรงยศได้เลยปล่อยยศได้เลยยศชุบตัวเองได้ ฝากด้วยนะ
ก่อแตก
มันมาซ้ำมันมาซ้ำ
ตรงนี้70ตรงนี้70
ไม่ได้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 
โอเคเล่นไปเลยเล่นไปเองเลย ชาร์จกรอบเลยครับมาชาร์จกรอบแล้ว
มันชุบตัวเองเหมือนกันมันชุบตัวเองเหมือนกัน
โอเคโอเค
คุณเอ็มอยู่ตรงผมนะกำลังวิ่งขึ้นเนินไปแล้ว
มาหายศละ
ชาร์จแต่ชิวนะ มันชาร์จแต่ชิว
โอ้เดโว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 
ใช่
เลือดพี่ไม่พร้อม ชี้อ่ะจบแล้ว ชุบทองสองตัว
ตีใหม่มาแล้ว
เฮ้ยล่าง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 
Warning, ring movement in progress.
เก็บมาเก็บกอแดงมาเก็บกอแดง
โอเคพี่แป๊บนึงแป๊บนึงขอเติมเลือดขอเติมเลือด
More friends are coming to kill us. There's another
รอยตีนมาอีกแล้ว
ข้างบนข้างบน
เก็บไม่ได้วะเก็บไม่ทัน
ข้างบนทิ้งเลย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 ทิ้ง
สามตัว
ไอ้เชี่ยเดี๋ยว
คนละตีกัน
เยอะชิบหายด้วย
ข้างบนสามตัวข้างล่างขวาไอ้ตัว ยศไปเลยยศ
Not putting on the red light today.
ไม่เป็นไรพี่เอ็มเก็บไอ้นี่ก่อนชุบทองอยู่เมื่อกี้
มันยิงกันเองแล้วตอนนี้มันยิงกันเองแล้ว
มันยิงกันเอง
มันกำลังมาซ้ำกูปล่อยเลย
Thank you.
มันปล่อยวะไม่ซ้ำวะวิ่งไปนู่นแล้ว
พี่เอ็มมาอีกแล้วกัน
มันไล่สุดมันไล่กันสุดเลยวะ
เชี่ยวงแรงจัดพี่
รอแป๊บนึง
มีตรงที่ยิงน็อกตัวนึงนะแล้วก็ขวาบน
โอเค วงแรงจัดเลยฮิตชิวยศหมดละ
เห็นรูที่เราวิ่งมาปะอยู่ตรงนั้นอยู่นะสามตัวแล้วก็มีอีกที่หนึ่งอยู่ตรงที่เรายิงกันตอนแรก แต่เย็นๆเด้อสู
เลือดไม่มีเลย รอยตีนสีม่วงอยู่บนหัวยศ
มาบวกตรงนี้เยอะชิบหายเลยสัตว์
สองเสียงยิงกันอยู่ ต้องขึ้นข้างบนอะ
วัดกระเดวูไม่ไหววะกูไอ้เหี้ย
รอแป๊บนึงรอแป๊บ
วูบเลยแป๊บเดียว
พี่เอ็มยิงพี่เหรอ
ไม่มันยังเปิดอยู่น็อกไปตรง
มันกำลังวิ่งไปหาพี่มันกำลังวิ่งไปหาพี่หมดเลยยศกำลังขึ้น
ยศยิงฟรีได้นะ
สองรอยตีน รอยสักแป๊บนึงแป๊บนึง
มันน็อกไปตัวหนึ่ง ตอนนี้คนเดียวลงไปชาร์จข้างล่างอยู่
วิ่งขึ้นอยู่
กูต้องจ่ายข้อมูลแทนเขาต้องจะเล่นอยู่
มาแล้ว
โว
หมดแล้วเหรอ
ยัง
อีกตัวหนึ่ง
หมดครับ
โดดไปข้างล่าง
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค อะไรของพวกมันวะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
สรุปก็วิ่งโถม
เห็นเลดชุดแดงไหม
ใช่โอ้ย
นี่ไง
ก็แดงจะแตก สวย
With target.
ชุบทอง
ทีเดียว
โอเคเดี๋ยวเก็บชุดกอทองมานะ
มีบีคอน
Care package drop.
1 วิ
ด่าเลย
คุณไอยศเก็บเฮดชิลมา
มาแล้วมาแล้วยังมีฮิชิว1 อันเอ้ย2 อัน
Replicator coming in.
พี่ขึ้นไปข้างบนอีกขึ้นไปข้างบนอีกเอาตรงนี้เหรอโอเค
ใช่ตรงนั้นแหละปลอดภัย ยศไปดูเออ ไม่ต้องเข้าวงว่ะ
อยู่ไม่เป็นไร
ตรงไหนพี่เอ็ม
บ้านล่าง
เกาะม่วงลงไปข้างลงจากหลังคาแล้วลงจากหลังคาแล้ว
ไม่มีปืนยิงได้เลย
เฮ้ยลอยตีนมาแล้วลอยตีนมาแล้วลอยตีนมาแล้วหน้ายศ
โอเค
ตรงไหนอะ
ฝั่งทางอุโมงค์เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาให้อยู่
โอเค
I can't wait to
มันเหมือนจะปีนนะ
กูนัวไอ้แดงเดียวนะต่อยอย่างเดียว
มีเสียงตัวเดียวมีเสียงตัวเดียว ไหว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 
น็อกตัวนึง
อีกตัวหนึ่ง
ไปดีน็อก
สองตัว หลังเข้าเหรอเนี่ย เหมือนหลังจะยิงว่ะ
เฟดออกมาอยู่
ออกเทนก็ตายออกเทนจะตายน็อกสองน็อกสองน็อกสองตรงนี้น็อกสอง
มันมานะ ไอตัวตีใหม่ตีใหม่ฟังมาด้วยระวัง
เออตีใหม่เข้าด้วยเมื่อกี้
คุณพี่มาเก็บของด่วนเลยเดี๋ยวผมยิงออกเทนน้องฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึงข้างล่างเลยใต้ตีนเลย
มา
แป๊บนึงนึง
ของออกเทน
We are already in.
เปิดเพลงให้อยู่ไป
ถูกเหี้ย
ไม่ได้แล้วว่ะ
ออกเทนจะน็อกเอ้ยออกเทนไม่น็อกเหรอ
น็อกจะ แค่จะยศถอยมา
โอ้ออกเทนจะน็อกล่าสุดออกเทนจะน็อกนะ เชี่ยมีเฟสอีกตัว
ก่อแตกจะตาย
พี่เอ็มเอาเลือดตัวเองก่อนเอาเลือดตัวเองก่อนได้
Repairing my damages.
คุณพี่มี portal ปะ
หลังเข้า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 
ไม่มีไม่มี
ตัวหลังตัวเดียวมันมาแล้วหน้าสองหน้าสองเมื่อกี้ตรงเมื่อกี้สอง
โอเคคุณพี่เข้ามาก่อนคุณพี่เข้ามาก่อน
โอเค
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเล่นกันสอง ไปละเอ้ยมันอยู่วนอยู่ตรงยศสามตัว
Another squad on the scene.
วนอยู่ตรงยศสามตัว
Arc star out.
จะได้ไปเอ่ย ดูแคบว่ะ
เท่ากันตอนเนี้ยมีระเบิดปะล่ะ
ไม่มีเด็ก
มันโยนมา
คุณพี่
ทั้งสองคน
ยิงตอดให้หน่อยยิงตอดให้หน่อยยิงไปเลยยิงไปเลย
พยายาม
ยิงมั่วๆไปเลยพี่ไฟพี่ไฟไป
เออ
ระวังมันหัวด้วยระวังมันหัวด้วย มันปีนได้อยู่ตัวนึงอ่ะ นั่นแหละตรงนั้นแหละมันปีนได้
รอ
มันรอเราเข้า
รอพีเอ็มรอพีเอ็ม
มันรอเราเข้าเหมือนกันเรดไปตรงศพ
พีเอ็มพีเอ็มกำลังโผล่พี่เอ็มกำลังโผล่พี่กอแตกพี่เอ็ม
คุณพี่ไล่ออกมา
เฟดวิ่งไปหานู้นนะเฟดวิ่งเข้าไปฝั่งนู้นเฟดวิ่งไปไอ้อย่าเพิ่ง ไปเลย
คุณเนม
มาแล้ว ไอ้เหี้ย3ตัว
โอ้โหสามตัวไอ้เหี้ย
เฟดเลย
สัตว์
ต้องเฟดเลย
บ้าแล้วไอ้เหี้ย
อาร์คปากวะ
ตายปะไอ้เหี้ย อีกที่
เอาสอง
โดนเฟสแชมเบอร์ดิ
โอ้ย
มันรอเล่น เล่นหลังผมได้
โอ้ พี่วีหน้าเฟดออกเลยเมื่อกี้
แม่ยิงกดอยู่
เห็นสามปุ๊บเฟดเลยเมื่อกี้
นั่งเดี๋ยวหัวโผล่
สองตัว ถ้ามันขึ้นมาก็ซัดไอ้พี่พี ลอยตีน
ไม่ขึ้นมาอะไรอ่ะมันจะขึ้นมาเนี่ย
มันขึ้นมาแต่มันต้องเดินมันต้องปีนไง
มีระเบิดปะ
มีอักตามีอักตา
รอ
เต่ายิงแซม
กดให้อยู่กดให้อยู่101 101
ชาชิวคนเดียวนะ
รอ7ตีมบ้าปะเนี่ย
บ้านงาน แล้วดูวงดิ
มีทิปไลน์ใช่ปะมีอันติใช่ปะ
จะไปไหน
ย้ายไปเล่นบนหลังคาได้ไหมไม่ตอนวงมาตอนวงขยับอ่ะ
มันยิงไว้ก่อน
เอ้ยต้องขึ้นเต่าเลยเนี่ยชิบหาย
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เอ้ยเราไปเต่าเลยก็ได้นะยัดเต่าเลยก็ได้นะไป
ขอแตกหุ่นน็อก
เอาเนื้อตาย รีของ
โอ้ยกระสุน
มาแล้วเอ้ยใต้ตีน
ตรงสะพานตรงสะพานตรงสะพาน
สีม่วง
กอแดง76
เยอะกระสุนน้อยวะไม่อยากยิงละ
เข้า 130
โอเค
ลอยตีนมาอีกแล้วลอยตีนมาอีกแล้วสีม่วงเต็มเลย
เข้าบ้าน
เหี้ย
เหลือ 6 ตี้
วุ่นวายชิบหายเลย
โอ้
เฮ้ยวงจะเบียดมันวงจะเบียดมัน
ใช่ระเบิดยัดระเบิดยัด
ยิงไประเบิดไป มันเสร็จ
ก็แตกเฟสนี้
โอ้ยเฮียเคเบิล
เฮ้ยเคเบิล ชุบได้ปะชุบได้ปะ
ถอยเลย <coughs> ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้โน
นอกวงเหรอ
มันชุบนอกวงอะ
เราต้องเล่น3เหรอ
เชี่ยแล้ว
ไม่ได้กลับมาเอามา
แต่
If I am repairing
เฮ้ย
วงขยับแล้ว
วงขยับอยู่วะไม่ได้ไม่ได้บ้านเฮียเนี่ย
เฮ้ยยศลงไป
ยศระวังนะระวังนะระวังนะหลังแตกนะ
ขึ้นอีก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  ลงมาลงมาตรงนี้ลงมาตรงผมลงมาตรงผม
ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้
โอ้โห
เชี่ยแล้ว
Friends are coming to kill us. There's another squad.
เฮียอะไรวะเนี่ยแล้วโอ้โหคนโคตรเยอะ
สี่ทีมนะ
มีทุกสารทิศ
ปล่อยมันเล่นกันปล่อยมันเล่นกัน
เออปล่อยมาเล่นกัน
คุณพีทเรด แล้วขึ้นข้างบนนี้นึง ยศขึ้นมายศขึ้นมา
ขึ้นอยู่เยอะขึ้นอยู่เยอะขึ้นอยู่
เฮ้ยมันอยู่บนเตาบนเตา
โอ้เด้งเด้งเพื่อนไอ้เหี้ยอะ สบายแล้วกูสบายแล้วกูเด้ง
โอ้แล้วกูตกต้องลงแล้วว่ะพี่เอ็ม
และเด้ง
เออลงไปลงไปลงไป
ลงเลยลงเลย
พี่ช้าก่อน
I need help.
เต็มเลยมาชาร์จเรา
My ultimate is ready.
เออ สัตว์
กระแดง
บ้านที่กูพาไปแม่งได้เล่นนะสรุป
แตก อันนี้มันเฟดอยู่มันเฟดหนีอยู่มันเฟดหนีอยู่ตัวเดียวละพี่เอ็ม
หลัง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  หลังเข้าไป อันติยศ
เข้าเนื้อ
Looks like that was the last one in the squad.
โอเค
แม่งเอ้ยเหลือ6ตีมึงบ้าปะเนี่ย